ผมหน้าเขา นี่ครับ หูดีครับ
โอ้ หล่อเลยครับฮ้อยแก้ง
หล่อครับ
ตาแต้มใหญ่พร้อม
เบิ่งขาผมครับ เบิ่งเทียบกับ ขออนุญาตนะครับ เทียบกับอีบูธผม
ครับ
นี่ พี่น้องเบิ่งใหญ่กว่าอีบูธสามเที่ย
ป๊าด คันเพิ่นได้ 7 ปีนี่เนาะฮ้อยแก้งเนาะ
ครับ หูครับ
ใหญ่กว่านี้หลายเด้ครับ
เบิ่งครับนี่ยังย่อนๆเลยครับนี่ แล้วก็หนังคอหนังหยังก็ยังหลวมๆเลยครับ
ป๊าด หูเพิ่นแหมพี่น้อง
พี่ครับ
หูใหญ่เขาใหญ่ไหมครับ หน้าคมหน้าหล่อเนาะ
ฝังไมโครชิปเรียบร้อยครับ
ครับ
มีไมโครชิปสแกนตัวอายุบ่ได้ครับ คือเพิ่นก็มีใบเกิดมีหยังครบ มีถ้วยรางวัลให้ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 145 ครับ ท้ายสูง 150 ครับ ตอนนี้ หน้า 145 ครับ 44 45 นะครับ
ครับฮ้อยแก้ง สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอ้าย มื้อนี้มีมาฝากพ่อพันธุ์สายประกวดสองตัวครับ กับแม่ท้องสายเลือดดีครับ กับแม่ท้องอีกแม่หนึ่งเป็นสายเลือดคือกันครับ แล้วกับแม่ลูกอีกคมหนึ่งครับ
คลิปนี้ถือว่าเป็นควายเกรดประกวดเลยเนาะ
ครับ ควายเกรดประกวดครับ โอ้ ผมสิจับแต่ควายประมาณนี้นะพี่ พี่ก็เห็นอยู่นะครับ ทุกคลิปทุกคลิปมา
ครับ เอาซะในทางฮ้อยแก้งนะครับ ถิ่มที่อยู่และเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
ที่อยู่กับบ้านโคกก่อง ตำบลวังชัย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 0989414824 ครับผม อีกเบอร์หนึ่ง 0926302280 ครับ เฟซบุ๊กก็เป็นทุ่งทองฟาร์มควายงามเมืองบรบือครับ แล้วก็เฟซ ไลน์เป็นเบอร์ที่ว่าทั้งสองเบอร์เลยครับ ครับผม
ครับฮ้อยแก้ง เดี๋ยวควายจะฮ้อนแดดเนาะ เดี๋ยวให้รายละเอียดของตัวแรกเลยครับ
ครับผม รายละเอียดนะครับผม ตัวนี้เป็นลูกชายเก้าเจริญครับ อายุ 2 ปี 10 เดือนครับ ใบเกิดครบครับผม ตอนนี้เพิ่นได้ฟันแท้คู่หนึ่งครับ ยังห่างๆ ยังสิเริ่ม กำลังสิเริ่มเต็มนะครับ คือตอนนี้สถานะเพิ่นสูง 156 บวกครับ 56 บวกครับผม แล้วบัดนี้อายุนี่ 2 ปี 10 เดือน ผมก็ว่ามันอนาคตมันสิไกลอยู่ครับ
ครับผม
ครับ ประวัติชัดเจนครับ แม่เพิ่นสูง 149 50 ครับ คือควายตัวนี้เพิ่นเจ้าของเก่านะ เพิ่นเอาไป เพิ่นมีพ่อค้าซื้อไปนะครับ ออกจากบรบือเฮานะครับ เพิ่นซื้อไปออกจากบรบือแล้ว วันนี้พ่อค้าน่ะซื้อไปแล้วเพิ่นไปขายกันอยู่ตลาดนัดหรือประมาณนี้นะครับ ผมไปนำสืบถามแล้ว
ฮ้อยแก้งก็เลยไปซื้อลูกเพิ่นมาบ่ครับ
ลูกตัวนี้นะผมไปซื้อมาจากขอนแก่นครับ
โอ้
ครับ คือตัวนี้เพิ่นขายไปทางขอนแก่น คือเจ้าคนที่อยู่ขอนแก่นน่ะเพิ่นซื้อเอาอันตัวนี้ไปเป็นพ่อพันธุ์ไหมครับ
ครับ
คือแม่เพิ่นน่ะเพิ่นขายไปเวียดนามแล้วว่าแม่มันผสมบ่ติดประมาณนี้ครับ
โอ้ เสียดายนะครับฮ้อยแก้งเนาะ
ครับ แม่มันใหญ่ครับ
ป้าพี่น้อง ควาย
ครับ ตัวนี้ ควายอยู่บรบือครับ ใบเกิดอยู่บรบือ มีหมอ มีหยัง เบอร์หมอเบอร์หยังชัดเจนเลยครับ ประวัติชัดเจนครับ
ควายตัวนี้เพิ่นบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
ครับ
เลี้ยงธรรมชาติบ่ฮ้อยแก้ง
นะครับ
เลี้ยงธรรมชาติเลยเนาะ
ควายเลี้ยงธรรมชาติครับ กินแต่ฟางครับ ตัวนี้ครับ รับประกันว่าบ่กินหัวอาหารครับ กินบ่เป็น ยังมีเหา มีหยังเต็มเลยครับนี่ แถวนี้
โอ้
ครับ
ป๊าด พี่น้องครับ โครงสร้างเพิ่นดีแท้ครับ
เพิ่นยังฝึกบ่ได้นะครับ
แข้งขาใหญ่เนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
เพิ่นฝึกบ่ทันได้ครับ เบิ่งขาโลดครับ
โอ้ แข้งขาใหญ่เลยครับ
ขาบักใหญ่ครับ
เล็บหนาพร้อมไหมครับ
สูง 156 เซน ผมสูง 168 เซนครับ
ลูกชายเก้าเจริญ
ครับผม
โอ้ พี่น้องได้ครบ
พี่ครับ เลยครับ เบิ่งครับนี่
ฮ้อยแก้งเพิ่นหล่อเนาะ
หล่อครับนี่ เบิ่งลำโตยาวดีครับผม หน้าเขา นี่ครับ หูดีครับ
โอ้ หล่อเลยครับฮ้อยแก้ง
หล่อครับ
ตาแต้มใหญ่พร้อม
เบิ่งขาผมครับ เบิ่งเทียบกับ ขออนุญาตนะครับ เทียบกับอีบูทผม
ครับ
นี่ พี่น้องเบิ่งใหญ่กว่าอีบูทสามเทื่อ
ป๊าด คันเพิ่นได้ 7 ปีนี่เนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
ครับ หูครับ
ใหญ่กว่านี้หลายเด้ครับ
เบิ่งครับนี่ ยังย่อนๆเลยครับนี่ แล้วก็หนังคอหนังหยังก็ยังหลวมๆเลยครับ
ป๊าด หูเพิ่นแหมพี่น้อง
พี่ครับ
หูใหญ่เขาใหญ่ไหมครับ หน้าคมหน้าหล่อเนาะ
เอาไปอัดนี่คือ เป็นอนาคตดีไกลเลยครับควายตัวนี้ แม่เพิ่นใหญ่ครับ พ่อเพิ่นก็ใหญ่ เก้าเจริญนะครับเนาะ
แม่นครับ ฮ้อยแก้งเปิดให้พี่น้องแพงบ่ครับ
ผมเปิดบ่แพงนะ ผมเปิดไว้ 115,000 บาท
พี่น้องครับ คันพี่น้องกำลังหาอนาคตพ่อพันธุ์ที่ไปคุมฝูงหรือพี่น้องไปเฮ็ดประกวด
ครับ เอาไปย่างประกวดนะครับ
นี่ทันเลยครับ
ผมว่าแนะนำให้เอาไปย่างประกวดครับ เพราะว่ามันใหญ่ ใหญ่ดี ควายตัวนี้มันเป็นควายที่หนุนตาครับ
ป๊าด ฮ้อยแก้ง
คือขนาดรุ่นอนาคตรุ่น 170 ใช่ไหมครับ
70 เนอะ
60 บวกนี่บ่ขาดแท้ๆครับ 60 ขึ้นเนี่ย
ฟันแท้หนึ่งคู่
ครับแม่น
โอ้
156 นะครับตอนนี้ นี่ครับ เนี่ยผมยืนพี่น้องเห็นผมว่าเท่านั้นล่ะ นี่แหละครับ มีดผมมาดิ ผม 168 ครับ ผมสูงอ่ะ คือผสมกับรับประกันเซิงครับ ผมรับประกันให้พร้อมนี่ครับ เพราะว่าผมขายงัวเซิงควายเซิงอยู่ตลอดครับ
โอ้
อยู่นี่ครับ ผมรับประกันให้ครับ
ตัวนี้นี่เพิ่นทับได้จักตัวแล้วครับ ตั้งแต่มาอยู่กับฮ้อยแก้ง
มาอยู่กับผมเมื่อวานก็เอาไปทับสองแม่ครับ ครับ แกไปทับสองแม่เมื่อวานนี่ ไข่หำกับเสมอกันดีครับ เมื่อวานก็ไปได้เงิน 3,000 อยู่ครับ
แบบนี้นี่ทับนำรับจ้างเนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
ครับ ผมทับ 1,500 เลยครับ ตัวละ 1,500
บ่อายผู้ใดเลยครับ แบบนี้ครับ
โอ้ย บ่อายครับ บ่อาย คือมันเป็นควายอ้วนๆมานี่ มันเป็นควายหลักหลายบาทนี่ครับ ควายตัวนี้
แม่นครับ
รุ่นบ่ต้องรุ่นนะครับ 160 ที่ถึงบ่เนี่ยครับ คือเกิน 160 ไป ไปรุ่น 165 70 ไปโลดครับ ควายนี่
แม่นครับ
65 พุ่นละ ผมว่า 65 ขึ้นควายตัวนี้
พี่น้องครับ ผมจะแนะนำจังซี่ครับ คันพี่น้องมีแม่พันธุ์หลายๆนะครับ เอาไปคุมฝูงนะครับ พี่น้องจะลดค่าใช้จ่ายภายในฟาร์มได้หลายเลยครับ เพราะว่าตัวนี้เพิ่นจะมีเชื้อมีสายพี่น้อง แล้วก็เพิ่นจะได้เลี้ยงโครงสร้างกระดูกแข้งขาเพิ่นใหญ่ครับ แม่นครับ คันพี่น้องเนาะ สูงเท่าใดเนาะ
สูงเท่าใด
ไว้เท่าใดค่อยคุยกันเนาะ
ไว้เท่าใดก็จังโทรมาครับ
ครับ ไป ครับ ฮ้อยแก้งเบิ่งตัวใหม่ครับ ครับ ฮ้อยแก้ง นี่คือรายการที่ 2 นะครับ
ครับ รายการที่ 2 ครับอ้ายนี่ เป็นผู้อนาคตพ่อพันธุ์กัน คือเดินสนามมาแล้วครับนี่ ตัวนี้
เกรดประกวดเลย
ครับ เดี๋ยวผมบอกเรื่องอันตัวว่าหันก็ได้ครับ ตัวว่าหันนี่ครับ อันนี้มันเป็นใบเข้าร่วมงานประกวดควายแต่ปี 66 ครับ ครั้งที่ 1 คือตอนเพิ่นอายุน้อยอยู่นะครับ นี่ กับใบเกิดเพิ่นนะครับผม นี่ครับ ผมจะให้ไปนำนะครับ ตัวว่าหันนี่
ครับ
ตัวลูกเก้าเจริญ
ครับ เป็นรายการแรก
ครับผม อันนี้โอเคครับ
ครับ มา เอาเรื่องละเอียดของกลุ่มนี้ครับ
มา มาลูกมา ตัวนี้เคยย่างสนามมาแล้วครับ นี่ครับ
โอ้ เพิ่นคือแข้งขาใหญ่นะครับ ฮ้อยแก้ง
ใหญ่บักคักเลยครับ มันเป็นควาย
เพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับ
เนื้อหนังครับ ลูกเงินมงคลครับ
สายทองตีนโต
ครับผม ทองตีนโตครับ หนาอ่างครับ
โอ้ พี่น้อง คันพี่น้องที่เคยเล่นสายนี่เขาจะรู้กันนะครับ
แม่น
ว่าเพิ่นได้เลี้ยงคมหนาเนาะ
ครับ แข้วล้นนี่ใหญ่บ่ฟังครับ ควายสายนี่ครับ นี่ครับ
เล็บแม่ฮ้อยแก้งหนาคักเนาะ
แม่น
แข้งขาก็ใหญ่ครับ
นี่
ตอนนี้นะครับ เพิ่นได้อายุจักปีจักเดือนแล้วครับ
เพิ่นได้อายุ 20 เดือน 21 เดือนนี่แหละครับ ครับผม
โอ้ ถือว่าใหญ่เลยครับ
ใบเกิด ใบเกิดอันเนี้ยเอาไว้ไสบุ ผมหาบ่เห็น โอ้ เห็นแต่ถ้วยรางวัลนี่ครับ เพิ่นเข้างานประกวด
โอ้ ได้รางวัลเลยครับพี่น้อง อันนี้คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เนาะครับ
ครับผม เป็นที่ 3 ไหมครับ
อ๋อ มีใบเด้อพี่น้อง
มีควายเลยผมหลายตัวเลยครับ มื้อนั้น 10 ตัวไปเลยครับ
โอ้ ถือว่าเก่งนะครับ
ตัวนี้ก็คันได้ขายก็สิให้ไปเบิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นของมันติดตัวเพิ่นมา เขาเอาเก็บไว้เพิ่นก็สิว่าของตัวใดคือเก่าครับ
ครับ
เพราะว่ามันพิมพ์ชื่อว่าชื่อเพิ่นไว้แล้วไหมครับ ชื่อว่าทุ่งทองครับตัวนี้
โอ้ เจ้าทุ่งทอง
ครับผม
ขอเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ
นี่ครับ เขาบักใหญ่ครับนี่ ควาย 20 เดือนครับ
โอ้ เพิ่นได้หน้าหล่อเนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
ครับ หน้าเพิ่นหล่อดีครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำครบนะครับพี่น้อง เขาใหญ่หูใหญ่ครับ
ครับ เขาใหญ่หูใหญ่ครับ
เลี้ยงเนื้อหนังนี่บ่ต้องห่วงเด้อครับพี่น้อง
เบิ่งครับ
หนา เบิ่ง ยานคักเลยครับ
เบิ่งขา เบิ่งเล็บ เบิ่งหนังครับ นี่
ฮ้อยแก้งเอาขาเทียบด้วยนะครับ
ขออนุญาตครับผม
<laughs>
สูสีกับบัก ขาใหญ่เนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ สูสีกับบักว่าหันไหมครับ
โอ้
สูสีกัน
แต่ว่าตัวนั้นเพิ่นได้อายุหลายกว่าเนาะ
ตัวนั้นอายุหลายกว่า แต่ว่าเพิ่นโย่งครับ
ครับ
ตัวนี้สิเป็น สิบ่โย่งมันเพิ่น สิได้เนื้อหนัง เอา
เนื้อหนังเนาะ
ตรงๆครับผม แม่น ผมบ่ว่าสิเพิ่นสิเป็นตาสูงดอก คือเพิ่นเป็นตาสูงอยู่ครับ แต่ว่าตัวนั้นสิสูงกว่า เห็นไหม
โอ้ ครับ
ง่ายๆ ฝังไมโครชิปเรียบร้อยครับ
ครับ
มีไมโครชิปสแกนตั๋วอายุบ่ได้ครับ คือเพิ่นก็มีใบเกิดมีหยังครบ มีถ้วยรางวัลให้ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 145 ครับ ท้ายสูง 150 ครับ ตอนนี้ หน้า 145 ครับ 44 45 นะครับ ก็ แม่เพิ่นเป็นควายเผือกเด้ครับ แม่เพิ่นอยู่คอกของพี่เอกอินเตอร์ครับ
สูงบ่ครับ ใหญ่บ่ครับ
แม่เพิ่นเป็นควายเผือกสูง 145 ครับ
โอ้ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ
ครับผม แม่เพิ่นซื้อกัน 200,000 300,000 หมดนะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งท้ายนะครับพี่น้อง
มาเบิ่งท้ายครับ
นี่ครับ
โอ้ ตัวนี้ท้ายค่อนข้างจะเต็มแล้วครับ
เต็มแล้วครับผม เริ่มจะเต็มแล้ว เพราะว่าสายเลือด
เพิ่นจะเป็นสายประกวดแล้วเนาะ
ครับ สายประกวดแล้ว ผมปั้นเขาประกวดปีใหม่ไหมครับผม
ทำเนื้อทำตัวแล้วนะครับพี่น้อง
พี่น้องเอาไปย่างต่อเลยได้เลยครับ ผู้ใดต้องการไปย่าง
บั้นท้ายใหญ่ไหมพี่น้อง โคนหางก็ใหญ่ครับ หางหลายพร้อม
นี่
ไข่นี่เพียงคักเนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
ครับผม หางกะลึกกะลามดีครับ
เอาราคาเลยครับ ฮ้อยแก้ง เปิดให้พี่น้องแพงบ่ครับ
ราคาเปิดไว้ กันป่วย <laughs> กันป่วย
กันป่วยบ่ครับ
กันผม กันนั่น กันหายากนะพี่
ครับ เอาฮ้อยแก้ง บอกราคามาเลย สิถืกสิแพงนี่ขอให้บอกครับ
แม่นครับ คือผม
ชัดเจนไปเลยครับ
ผมเปิดไว้ 290,000 ครับ
ได้ครับ นี่ชัดเจนเลยครับพี่น้อง
ต่อรองได้นะครับ
คันพี่น้องมักเด้อครับ มาเบิ่ง
มาเบิ่งตัวจริงครับ
มาคุยราคากันหน้าคอกก็ได้ครับ
แม่นครับ ต่อรองได้อยู่ครับ
แม่นครับ ให้ชัดเจนไปเลยครับ
คือเพิ่นเป็นสายเลือดของทองตีนโตไหมครับ
สายนี่เขารู้กันครับฮ้อยแก้ง ซุมที่เพิ่นเล่นกันเล่นกันอยู่ครับ
แม่นครับ สายทองตีนโตนี่คือเพิ่นแขวร่อนนี่เพิ่นนี่ใหญ่บ่ฟังเลยครับ
แม่นครับ
เนี่ย คันแขวร่อนนี่จังได๋ก็ 150 บ่อยู่ดอกผมว่าเนี่ย ครับ ควายเนี่ย
กระดูกแข้งขาเก่งเนาะฮ้อยแก้งเนาะ
แม่นครับ มันใหญ่ไหมครับ
ถึงคักไหมครับ
รวมๆ ไหม
ครับ เนื้อหนังยังยันๆ ไหมพี่น้อง
นี่ครับ คือผมก็ปั้นไว้แล้วไหมครับ ผมสิเอาเข้าสนามเลยไหมครับ ตอนเนี้ย คืองานมันแก้วบรบือครับ ผมสิเอาเข้าย่าง
เอาตัวนี้เลยครับ สำหรับฮ้อยแก้งแล้วคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างแน่ครับ
เนื้อหนังกระดูกโครงสร้างแล้วก็หน้าหล่อครับ ได้หลายๆ อย่างไหมพี่
อนาคตฮ้อยแก้งคิดว่าเพิ่นจะไปในรูปแบบไหนครับ
อนาคตนี่สิไปคือจั่งพ่อเลยครับ
คือพ่อเนาะ
แม่น เข้าไปเบิ่งได้ครับ เงินมงคลครับ คือกันกับพ่อเลยครับ แล้วก็ทรงเขาก็สิคือพ่อนี่แหละครับ
ครับ
ครับ ก็คล้ายๆ คือปู่คือหยังเพิ่นนะครับ
ครับ
เป็นควายบ่เฒ่าง่ายไหมครับ ควายหมู่นี้ควายบ่เฒ่าง่ายเด้ พ่อเพิ่นก็ 6 ปีแล้วเด้ครับ เหลียวเบิ่งคือจั่งควาย 3-4 ปีนี่ไหมครับ พ่อ 6 ปีอะ แล้วก็บักอันทองตีนโตน่ะ คือจั่งควายบ่เฒ่าเด้ครับ ควายหลายปีแล้วเด้ ควายพวกนี้ครับ สิเป็นควายอยู่อมตะแน่
คือเขาเอิ้นว่าควายใหญ่ช้าครับ แต่ว่าใหญ่เรื่อยๆ
ครับ ใหญ่ช้า ใหญ่เรื่อยครับ แม่น ใหญ่ไปเรื่อยๆ ครับ พูดถึงนะ คือมันเป็นสายอุทัยเนาะ
แม่นครับ
เอาง่ายๆ ครับ
อุทัยเลือดร้อย
ครับ อุทัยเลือดร้อยมันจะเป็นประมาณนี้ครับ ครับผม ผมก็เปิดไว้ในราคานี่แหละพี่ต้อมครับ
เนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
290,000 กับมาจังมาเบิ่งเอา
พี่น้องครับ คือในราคานี่สามารถเปิดได้ครับ พี่น้องมักกะมาเบิ่งครับ คันบ่มักกะผ่านเด้อพี่น้อง
แม่น มักกะจังมาเบิ่งเอา ผมก็เปิดเล่นๆไปซื่อๆครับ เปิดแบบว่าเฮาก็ใจหนึ่งก็อยากขาย ใจหนึ่งบ่อยากขายใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ บ่แม่นว่านั่นนะครับ บ่แม่นว่าเฮาฮ้องแพงนะพี่ คือกะเฮาอยากลองเบิ่ง
ครับ ฮ้อยแก้งนี่คือรายการที่ 3 นะครับ
ครับ อันนี้รายการที่ 3 ครับผม
รายละเอียดเป็นไงเนาะครับ
ตัวนี้เป็นแม่ท้องครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวยังก่อนเนาะ ปังแปดริ้วครับ ครับผม ลูกสาวปังแปดริ้ว แล้วก็บ่ทันได้ใบมาเด้ ผมเอามาเมื่อเช้านี้ได้ควายแม่นี่ ตรวจท้องแล้วครับ
สาวท้องแรก
ครับผม ท้องแรก ฟันแท้หนึ่งคู่ครับ
โอ้
ฟันแท้หนึ่งคู่เต็มไปบุนี่ครับ ฟันแท้หนึ่งคู่เต็มแล้วครับ
เพิ่นสูงบ่ครับ
สูง 142 ครับ
โอ้ ถือว่าสูงเนี่ยครับ
ครับผม ฟันแท้คู่เดียวครับ
คันเต็มควายมานี่เป็นแม่ใหญ่เลยเนาะ
ครับผม ท้องได้
ขนาดนี้ยังใหญ่เลยไหมครับพี่น้อง
2 เดือนครับ จะเข้า 2 เดือนนี่แหละครับ
ท้องกับตัวใดครับ
ท้องกับฟ้าประทานครับผม
โอ้
ครับ
ฟ้าประทานเลยดีครับ
คือผมไปซื้อนำเพิ่นแล้วที่นี่ผมบ่ได้เอาใบนำเพิ่นมา ผมฟ้าวไหม ผมย้านบ่ได้ของเพิ่นนะ ซื้อแล้วฟ้าวขึ้นรถนะครับ ผมผมก็เลยขี่ออกมาเลย
ครับ
ครับ เดี๋ยวผมสิกลับไปเอามื้อนี้แหละครับ ผม
เบิ่งหน้าตาครับพี่น้อง
ถ่ายคลิปแล้ว แม่น
หัวก็โหนกใหญ่ดีนะครับ
นี่ครับ ลูกกัน
ลูกสาวปังแปดริ้วเนาะ
แม่นครับ
โอ้ หน้างามครับพี่น้อง ตาแต้ม
เปิ้น แจ่ม เปิ้นเขามันใหญ่ไหมไอ้เบิ่งพุ่น
โอ้ ถือว่าใหญ่นะครับ สำเนียงครับ
แม่น หน้าดี
หน้าคมหน้าหวานไหมครับพี่น้อง
คือเพิ่นพัฒนามาแล้วไหมครับ คันเฮาเบิ่งง่ายๆครับนี่ คันควายพัฒนามาแล้วมันสิเป็นที่ละ
เป็นหน้างามเนาะ
หน้างาม หน้าบ่ค่อยหักดอก เอาง่ายๆครับ หน้าบ่ค่อยหักนะ นี่ครับ เพิ่นอ่างดีเด้ อ่างเพิ่นก็ใหญ่พร้อม เพิ่นบ่ค่อยนิ่งเลยครับ
เลี้ยงคมหนาคมลึกเด้พี่น้อง ขนาดเป็นสาวท้องแรกด้วยนะครับ
ครับ ควายเพิ่นบ่ค่อยได้จับเลยครับ เพิ่นปล่อยเลย เพิ่นปล่อยเลี้ยง
เบิ่งโคนหางดูล่ะพี่น้อง ใหญ่เด้ครับ
ครับ ควายนำอ้ายอยู่แถวๆบ้านนี่ครับ บ้านใกล้ๆกัน
โอ้ ใกล้ๆกันนี่ครับ
ครับ บ้านใกล้ๆกัน
โอ้ คันเลี้ยงใบบ่ยากแล้วนะครับเนาะ
งามเลยครับ ใกล้ๆกัน เดี๋ยวผมอ้ายถ่ายคลิปแล้วนี่ ผมไปเอาให้ครับ
ครับ
แม่น
เอาพี่น้องเบิ่งให้ทุกส่วนเด้อครับ แม่น กระดูกแข้งขานะครับ เล็บถือว่าหนาเลยครับ
เราโทรนำมาอยู่ว่า เอามึงคือบ่เอาใบ โอ้ย ผมข่อยฟ้าวซั่นน่ะ ข่อยมีงานไปเซิงงัวซั่นน่ะ
ครับ
ครับ ผมก็เลยเทิงฟ้าวมาไปเซิงงัวไหมครับ ผมมีงัวพ่อพันธุ์
ไปเซิงงัวแล้วก็มาแต่งควายเนาะ
ครับ แม่น ครับ ผมมีงัวพ่อพันธุ์นำครับอยู่นี่ รับผสมจริงงัวพ่อพันธุ์ ควายพ่อพันธุ์ครับ
ครับ เอา บอกเลยราคานะครับ ฮ้อยแก้งเปิดหลายปานใดเนาะ
ราคาเปิดบ่แพงได้ แม่นี่เปิดไว้ 69,000 เท่านี้
จังไงต่ออยู่บ่ครับ
ต่อครับผม ต่อได้ สูง 142 เนาะ แต่ว่าประกันไว้ 41 ต่ำๆ เลยครับ วัดนำกันครับ ว่ากันกับไอ้ต้อมนี่ 142
แม่นครับพี่น้อง เอาบอกต่ำไว้เพื่อ
แม่น
บ่มีปัญหาในการจัดส่ง
เพื่อบ่มีปัญหาในการจัดส่งครับ
แม่นครับ ท้อง ผมถือว่าใหญ่นะพี่น้อง ได้ลูกแรกได้ขนาดนี้ถือว่าใหญ่เลยครับ
คือมัน 145 บ่ขาดนะครับควาย เพราะว่ามันแข้วคู่เดียวครับ
เนาะ
ครับ แข้วคู่เดียวหนึ่งครับ
โอ้ พัวหางไหมพี่น้อง ผมลืมเห็น
แม่นนี่
พัวหางหลายไหมครับ
อ่างลึกพร้อมครับ ท้องนี่ คันว่าท้อง 6-7 เดือนไปนี่ ตูดขี้ดินไปได้นี่ สิลึกคักควาย เบิ่งอ่างเพิ่นครับ
เป็นให้ลูกดีเนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
แม่น มันอ่างมันกว้างครับ
แม่นครับ
ให้ลูกดีครับควายตัวนี้
เป็นควายลึกๆไหมครับพี่น้อง หนาลึกเลยครับ
ครับ
สมส่วนครับพี่น้อง เบิ่งง่ายๆนะครับควาย
ครับ นี่แหละครับ
ปังแปด
ควายริ้ว ให้ลูกดี ครับ ผมว่ามันบ่พลาดแล้วควายตัวนี้
ครับ เอาตัวนี้เด้อครับ ฮ้อยแก้งคิดว่าเพิ่นได้เรื่องหยังแน่ครับ
ได้เรื่องหน้าตาดีครับนี่ หน้าเขาดี
หน้าตาดี
ครับ เบิ่งเขาใหญ่พร้อมไหมครับ ควายเขาใหญ่นี่ลูกออกมาบ่ต้องสืบครับ
ครับ
ก็เล็บดีครับ เล็บตั้งดีมัน เล็บมัน ขาหน้าไหล่หน้ากว้างครับ
อกก็ใหญ่เนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
พี่ครับ อกบักพร้าวส่ำหน่วยพุ่นละเพิ่น อ่างลึกครับบัดนี้ คนซื้อนี่ต้องหาควายอ่างนี่ครับ
เนาะครับ ครับ เพิ่นให้ลูกดีครับ
คนซุมื้อนี้หาควายอ่าง อ่างนี่คือมันส่งลูกใหญ่ครับ ผมก็หาจังซี่แหละพี่น้อง หามาให้พี่น้องก็ได้ครับ ผมก็
หาแบบ
ผมว่างาม งามผมมันก็ต้องงามเพิ่นจังซี่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าผมก็ซื้อใส่ใจผม คันผมบ่ได้ขาย ผมก็เลี้ยงไว้ ผมก็มีความสุขดี
แม่นครับ
คือแม่นว่าคลิปนี้บ่ได้ขาย กับคลิปรุ่นก็ได้ขายคือเก่าครับ เพราะว่ามันควายอ่างแบบนี้มันเข้าตาคนไหมพี่ ครับ พี่ก็สิคิดคือผม
บางตัวเนาะพี่น้อง ครับ ก็จะเป็นควายที่สูงบางเนาะ ฮ้อยแก้ง
ครับ เนาะ บางคนที่มักโยงๆนะครับ ก็แล้วแต่ผู้สไตล์คนมัก โอ้ ผมก็ไปเปรียบเทียบกับเพิ่นบ่ได้ แต่ผม ครับ ผมมักควายอ่างพี่น้อง ผมจะเป็นคนมักควายอ่างแล้วก็มักควายหน้าตาดีครับ
ครับ คือสไตล์ของฮ้อยแก้งต้องแบบนี้เลยเนาะ
ครับ แม่น สไตล์ผมสิเป็นประมาณนี้ครับ
เอาฮ้อยแก้งครับ คันพี่น้องมักเนาะ ค่อยสู่ราคากัน ค่อยเว้าค่อยจากันเนาะ
ครับ 69,000 ครับ
ไว้เท่าใดค่อยคุยกันครับ
ครับผม
ไป ฮ้อยแก้งเบิ่งตัวใหม่ครับ ครับ ฮ้อยแก้งนี่คือรายการที่ 4 เนาะครับ
ครับผม รายการที่ 4 ครับ
สาวเผือก
สาวเผือกครับ
เพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับ
ลูกไข่มุกขาวครับ
โอ้ ผิวพรรณดีแท้ครับพี่น้อง
ครับผม
เพิ่นสูงบ่ครับฮ้อยแก้ง
สูง 136 ครับผม ตัวเนี้ย
โอ้
136 บวกครับพี่น้อง
อายุจักปีจักเดือนแล้วครับ
อายุแข้วแท้คู่หนึ่งครับ ประมาณ 2 ปีปลาย 3 ปีนี่แหละพี่
โอ้
เพิ่งผสมนะครับผม มัน
ผสมตัวใดไว้ครับฮ้อยแก้ง
ผสมก้องสยามครับพี่
มีใบเนาะ
ครับผม
โอ้ย นี่ครับพี่น้อง ผสมก้องสยามนะครับพี่น้อง ไปดูครับพี่น้อง
ถอยหลังลูก ขายืนสวยๆกันนะ
โอ้ บั้นท้ายใหญ่เลยนะครับ
นี่ครับผม
โคนหางก็ใหญ่
ครับ ยืนดีครับ ไอ้นี่ ไอ้
โอ้ เอา ยืนงามเลยนะครับ
กำลังยืนดีเลยไอ้นี่
ฮ้อยแก้งได้ฝึกท่าเพิ่นบ่ครับ
บ่ครับ ผมก็เลยจัดมาคันนี้
โอ้ เพิ่นก็ยืนงามเลยครับ
จักมันยืนจังได๋บ่ครับนี่ ปานควายประกวดนะครับ
โอ้ แสดงว่าเพิ่นเชื่องอะเนาะ
เชื่องดีครับ
เพิ่นก็ถือว่าได้เบิดนะพี่น้อง คอกะใหญ่นะครับ แข้งขาใส่ได้เลยครับลำตัวนี่หนาลึกครับ
ครับ
ควายเผือกมันบ่ค่อยสูงหลายเนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งอยู่เด้ครับ
36 กับรุ่น 140 นะครับ
คันเพิ่นได้ลูกมาเนาะ
ครับผม 140 ได้อยู่ดอกครับพี่
เพราะว่าเพิ่นก็ยังรออายุหลายอยู่เด้ครับพี่น้องใหญ่เต็มควายครับ
ครับผม แม่นครับ
เอาฮ้อยแก้งครับ เขาเปิดราคาหลายปานใดครับ
เปิดบ่หลายเลยครับ คลิปก่อนผมเปิดไว้ 40,000 กว่าไหมครับ 45,000 47,000 ผมเปิด คลิปนี้ผมกับแบ่งปันครับ มันเปิด
อ๋อ ถือว่าแบ่งปันเลยเนาะ
ครับผม ตัด ก็เปิดไป 39,000 พอครับ
โอ้
พอได้เอาทุนคืนไปครับ
ครับ พี่น้องครับคันมัก
ขายเอาทุนคืนสิครับ
สาวเผือกเนาะครับ
ครับผม มีเท่าไหร่ ผมก็ว่ามันโตดีแหละ ผมก็เลยเอามาให้พี่น้องนะครับ เพราะว่าคลิปมันกับมีผู้มักผู้บ่มักเนาะ
ครับ
ครับผม นี่ครับ หน้าตาครับ หน้าเขา
อ่ะ พี่น้อง เบิ่งหน้าตาชัดเจนนะครับพี่น้อง
มีกระแต่อยู่จมูกนี่ครับ มีส่ำนี่แหละ เพราะว่าควายด่อนมันก็ต้องมีกระนี่ธรรมดา
ครับ
ครับ
วงเขาถือว่างามเด้พี่น้อง ครับผม ก็ถือว่าใส่
ผมก็บ่เห็นแม่เพิ่นดอกพี่น้อง บ่เห็นแม่เพิ่นครับ เพิ่นอาจจะเกิดจากแม่ดำที่แบบ
ฮ้อยแก้งซื้อต่อมาเนาะ
ครับผม ซื้อต่อมาคือกันครับพี่ นี่โต โอ้ กูโตนี่ก็บ่มีกระบ่มีหยังเลยพี่
ครับ
ครับ เพิ่นก็เป็นกระดูกดีนะครับ เพิ่นกระดูกดี ผมก็คือจั่งผมบอกแหละ ผมมักควายกระดูกดีแล้วก็ควายอ่างนะครับ ควายคอหนา ควายที่ว่าลักษณะดีอะพี่ ที่ผมมักผมก็คัดเข้ามา แต่ว่ามันบ่ได้ขาย เฮาก็ปรับราคาลงหาพี่น้องเนาะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับ คัน
เพื่อพี่น้องเพิ่นมีกำลังการซื้อเนาะ
แม่นครับ เพิ่นก็สิว่า โอ้ เปิด 40,000 กว่าแล้ว มันเพิ่นบ่กล้าต่อใช่ไหมครับ
ครับผม
คือ 39,000 นี่ก็เราหม่องจ่อๆ สิเอาเลยครับ
ครับ ได้ครับ
ก็แม่น ก็แบ่งกันปันกันไปครับ
ครับ เอาตัวนี้เลยครับ สำหรับฮ้อยแก้งแล้ว คิดว่าเพิ่นได้เรื่องหยังแน่ครับ
เพิ่นได้เนื้อหนังไหมอ้าย เนื้อหนังอ่าง อ่างดี หน้าตาดีพร้อม ปากกว้างครับ เล็บใหญ่ เพิ่งแล้วก็ผสมให้แล้วไหมครับ ผมผสมผ่านรอบแล้วเด้ครับ ได้ 25 มื้อแล้วเด้
เอาพี่น้องถือว่างามนะครับควายเผือกแม่นี่ก็ราคาก็สมนะครับ
ครับ
ก็คือราคาเกษตรกรจับต้องได้เลยครับ
ครับ
สำหรับพี่น้องที่อยากได้ควายเผือกไปพัฒนาต่อเด้อครับพี่น้อง พี่น้องมีเท่าใดครับ สู้เท่าใดค่อยคุยกับทางฮ้อยแก้งครับ ฮ้อยแก้งมีอีกตัวหนึ่งบ่ครับ
มีอีกตัวหนึ่งอยู่คอกผู้เฒ่าครับ ไป ผมเอาไปฝากแล้วไปพุ่น เพราะว่ามันนั่น ผมซื้อเขามาหลายบาท
ได้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งตัวสุดท้ายเนาะ
ครับ มัน
ครับ ไปพี่น้องเบิ้งตัวสุดท้ายครับ นี่คือรายการสุดท้ายเนาะ
ครับ รายการสุดท้ายครับ
ครับ พี่น้องครับ อยากจะมืดจะค่ำเลยเด้อครับ ก็คือคายคร่าวๆเนาะ
ครับ
บ่ชัดก็ค่อยมาเบิ่ง
มันค่ำ
ทางฮ้อยแก้งครับ เอาฮ้อยแก้งครับ อันนี้ฮ้อยแก้งจะเปิดเป็นแม่ลูกหรือว่าแม่เดี่ยวครับ
แม่ลูกครับ แม่นครับ
เอาสิ เฮาเบิ่งแม่เพิ่นก่อนเนาะ
เบิ่งแม่เพิ่นก่อน เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งลูกมัน
ครับ มา ละเอียดของแม่เพิ่นเลยครับ
แม่ลูกครับ แม่ท้องแล้วครับ แม่เป็นควายสายเพชรอุดรนี่ครับผม
เพิ่นสูงบ่ครับ
สูง 134 35 อ้าย
สถานะ
สถานะท้องตอนนี้ได้ 4 เดือนครับ
กับตัวใดครับ
ท้องกับเก้าเจริญครับผม
โอ้ เก้าเจริญ มีใบมีหลอดให้เนาะ
แม่นครับ
อ๋อ กระดูกแข้งขาถือว่าใช้ได้เลยครับพี่น้อง
ครับ
นี่
ท้องแล้วไหมครับผม
ลำตัวลำคิงครับ ก็ถือว่าดีครับ เพิ่นกำลังอ้วนเนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
ครับ เพิ่นมันแล้วครับ มัน 4 เดือนแล้ว
เพิ่นมันแล้ว ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ 6 เดือนบ่
6-7 เดือนนี่นะ
6-7 เดือนเนาะ
ครับ แม่น
อ๋อ แม่เพิ่นก็ประมาณนี้
ได้เดือนกว่าเซิงเลยไหมอ้าย เดือนกว่า 2 เดือนเซิงเลย
โอ้ แสดงว่าเพิ่นมดลูกดีครับ
ครับ มดลูกดี
บั้นท้ายก็ดีพี่น้อง โคนหางก็ใหญ่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
คือควายเอามาฝากผู้เฒ่าเลี้ยงมันก็จังซี่แหละครับ เพราะว่าผมซื้อเขามาหลายบาทไหมครับ ซื้อเขามาหลายบาท มันเลยสบจังหวะมันลงนำ
ครับ
ครับ
กะแบ่งปันให้พี่น้อง เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากไปต่อเนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
แม่นครับ แม่น ผู้เพิ่นอยากเอาไปต่อ ผมก็ขาย
หน้าตาก็งามเลยครับพี่น้อง ตาแต้มใหญ่ได้ดีครับ หัวโหนกวงเขาก็เปิดกว้างครับ
ครับ ได้ลูก
เชื่องดีเนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
ครับผม ลูกตัวที่สองนี่ครับ นี่ตัวนี้
เอาไป ครับ พาไปเบิ่งครับ ก่อนที่จะถามราคาครับ
ครับผม ไปเบิ่งลูกมันจั่งถามราคา
ไปเบิ่งลูกสาวเพิ่นเด้อครับพี่น้อง เอาแก้งไหนว่าลูกสาวเพิ่นครับ
ครับผม นี่ครับ ลูก 6 เดือนครับ
เพิ่นก็ให้ลูกดีอยู่ครับ
ครับ น้ำนมมันดีไหมครับ
โอ้
คันมันว่าแม่บ่ทันท้องแล้วนี่สิอ้วนกว่านี้
สิอ้วนกว่านี้นะครับ
อ้วนกว่านี้ครับ
โอ้ เพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับ
นี่ลูกอันผสมจริงไหมครับ
โอ้ เจ้าช้างเจริญ
ครับผม ควายอยู่โกสุมพิสัยนะครับ
โอ้
ควายอยู่อย่างอันด่านซ้ายนี่ สอด่านซ้ายยังบ่เหมือนกัน
ตัวเมียเนาะครับ
ครับ อยู่โกสุมนะครับ
กระดูกแข้งขาดีนะครับฮ้อยแก้ง
ครับ ลูกตัวเมียครับ
โอ้ ลูกตัวเมีย เล็บหนาดีครับพี่น้อง ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ การจะลูกของแม่เพิ่น
ไพ่ครับ นี่ ครับผม ประมาณนี้นะพี่
เอาราคาเลยครับฮ้อยแก้ง เขาเปิดหลายปานใดครับ
ราคาเปิดไว้ 47,000 บาทครับ
47,000 บาทเนาะ
แม่นครับ อันนี้กับผมก็ซื้อมาก็พอได้นั่นไปสิครับ ผมซื้อมาหลายบาทไหมครับ เอาง่ายๆครับ
กับว่าผู้ใดล่ะครับเนาะฮ้อยแก้งเนาะ
ครับ มันกะซื้อ บ่แม่นว่าซื้อมาหลายบาท คือมันกะซื้อนำผู้เฒ่าเพิ่นนี่ครับ อ๋อ เหลือตนเพิ่นนำ
ครับ
ควายผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงมัน
พี่น้องครับ คือในราคานี้เด้อ กะซ้ำซื้อสองได้สามครับพี่น้อง
ครับ
ก็จะเป็นควายแม่ที่ค่อนข้างจะส่งลูกดีครับ
ผมซื้อมาจากทางโกสุมพิสัยไหมครับ
อ๋อ นี่
ผมเหลือตนผู้เฒ่าครับ เหลือตนเพิ่นก็เลยซื้อเพิ่นออกมา ครับ ก็ซื้อมาถืก ผมก็สิแบ่งไปถืกๆ ครับ ผม
เนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
ผมก็ย้านผมขาดทุน ผมก็เลยต้องตั้งไว้กับ 47
ครับ
คลิปก่อนผมตั้งไว้ 49 ไหมครับ
ครับผม เอา คันพี่น้องมัก
คลิปก่อนตั้งไว้
คุยกันครับ
49 ก็เลยตั้งไว้ 47 ครับคลิปนี้
ผมว่าเลี้ยงมาใหญ่มาเพิ่นก็
โอ้ย ลูกมัน
สมน้ำสมเนื้อครับฮ้อยแก้ง
แม่น เลี้ยงอีกจักหน่อยก็ขายแต่ลูกมันก็ได้ครับ
แม่นครับ ก็ตกตัวละ 20,000 น้อยๆ
ตอนนี้ก็ตกตัวละ 20,000 น้อยๆ นึงครับผมก็ถึงผมไปส่งอีก
แม่นครับ โอ้
ครับ แม่น ก็แม่ท้องแล้วไหมครับ แม่ก็ 135 อยู่ครับ 34 35
แม่ก็แม่ท้องแล้วครับพี่น้อง
แม่น แม่ยังโตดีครับ
แล้วก็ลูกสาวเพิ่นก็เป็นค่อนข้างตัวดีเนาะ
ครับ
ฮ้อยแก้งมีส่ำนี้บ่ครับ
มีส่ำนี้ครับผม
ส่วนนั้นเปิดบ่นะครับ
มื้อนั้นมันเป็นควายอีพ่อครับ
โอ้ ควายพ่อเนาะครับ
ควายพ่อเรา พ่อเราบ่ทันอยากขาย ครับ
เอา คันเพิ่นจะขายค่อยให้มาถ่ายเนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
ครับ แม่นครับ
กะเพื่อพี่น้อง
อันนี้คือผมเอาเข้ามาแพง ควายแม่นี่ก็เลยอยากขายออกแบ่งเบาภาระเพิ่นนำ ผมบ่มีหม่องไว้แบบ คือมันเอามาแพงก็เอาไปเปิดให้พี่น้อง สมมุติเอาไปไว้คอกผมจังซี่ เอาไปเปิดให้พี่น้องมันก็
ครับ
คือยังแพง อันนี้ผมก็เลยว่า ยามอ้ายมาถ่ายคอก ควายอยู่คอกผม ผมก็เลยให้อ้ายเลยมาถ่ายอยู่นี่นำ จังซี่ บัดยามได้ขายเดี๋ยวมันก็เจอเจ้าของสิแม่นไป
ครับ แม่นครับ
ก็ปรับราคาลงจังซี่ครับ
ได้ครับพี่น้อง พี่น้องมีเท่าใดเด้อ สู้เท่าใดให้คุยกับทางฮ้อยแก้งครับ
แม่นครับ
หรือผมถ่ายหม่องใดบ่ชัดเจนครับ ให้มาเบิ่งหน้าคอกกับทางฮ้อยแก้งครับ คลิปนี้ส่ำนี้เนาะฮ้อยแก้งเนาะ
ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ผมบ่าวต้อมและทางฮ้อยแก้งนะครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ โอเคครับ